กลับมาอีกครั้งกับผลงานการประกวดการออกแบบตัวละครเพื่อบอร์ดเกมในสไตล์ Dungeons and Dragons ที่ออกแบบโดยน้องๆเฟชชี่หกแปด และในตอนนี้เราจะพามาดูอีกหนึ่งผลงานอย่างอีลิอาน่าโซลิเทียผู้ปลุกรุ่งอรุณ เรื่องราวของอีลิอาน่าอีลิอาน่าเป็นลูกครึ่งมนุษย์และเทพแห่งแสง เธอเติบโตมาท่ามกลางซากปรักหักพังของเมืองศักดิ์สิทธิ์และภายในซากเมืองนั้น มีศิลาก้อนหนึ่ง บนสุดของศิลาก้อนนั้น มีดาบแซนเทเลีย ดาบแห่งดวงสุริยัน และไม่มีผู้ใดสามารถดึงดาบเล่มนั้นออกจากศิลาได้เลย ไม่ว่าจะแข็งแรงหรือมีพละกำลังมากแค่ไหน ดาบเล่มนั้นยังคงตั้งตระหง่าน จนกระทั่งอิลิอาน่าอายุได้ สิบหก ปี สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ด้วยความที่เธอสืบทอดพลังแห่งแสงมาจากผู้เป็นแม่ อยู่ๆ เธอก็ได้ใช้พลังเพื่ออัญเชิญดาบซานเทเลียออกมาจากศิลาศักดิ์สิทธิ์ นั่นทำให้เธอเป็นผู้ถูกเลือกและกลายเป็นอัศวินเอกแห่งวิหารลูเมนเทีย พร้อมกับได้รับฉายาว่าดาบแห่งแสงสุดท้าย หรืออีกชื่อก็คือ ผู้ปลุก รุ่งอรุณ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับผลงานของน้องๆเฟชชี่หกแปดนะครับ ในตอนต่อไปจะเป็นในเรื่องของตัวละครตัวไหน กดติดตามแล้วรอชมได้เลยครับผม